สวัสดีครับ กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เนื่องจาก vivo นะครับ อ่า ณ ตอนนี้นะครับ vivo วาย สิบสอง วาย สิบห้า และ วาย สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งมีการถูกสั่งล็อก ในวันนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็ส่งมาจากคุณลูกค้านะครับ เป็นเครื่องติดล็อกนะครับ อย่างภาพที่เราเห็นนะครับ ตรงนี้ เราจะปลดถาวรนะครับ พร้อมกับทำให้ตัวเครื่องนะครับ ใส่ซิมได้ทุกเครือข่ายนะครับ ตัวนี้เป็น vivo วาย สิบสอง แล้วก็ วาย สิบห้า นะครับ ซึ่งหน้าตามันจะคล้ายกันหมดเลยนะครับ ระหว่าง vivo วาย สิบสอง วาย สิบห้า แล้วก็ วาย สิบเจ็ด นะครับ รูปแบบการปลดล็อกนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบการปลดล็อกแบบ เสียบสาย ยู เอส บี เส้นเดียวนะครับ ก็จะทำให้ตัวเครื่องนะครับ ปลดล็อกได้ทันทีนะครับ แถมตัวเครื่องยังทำการใส่ซิมได้ทุกเครือข่ายนะครับ ตัวด้านขวามือนี้จะค่อนข้างจะลางๆนะครับ มองไม่เห็นเหมือนกันนะครับ แต่เป็นว่าตัวเครื่องทั้งสองเครื่องนี้นะครับ ถูกส่งมาจาก ต่างจังหวัดนะครับ ส่งมาปลดล็อกนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกนะครับ สำหรับ รุ่น vivo นี้นะครับ ก็สามารถรอรับได้เลยนะครับ ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ เรียกได้ว่าปลดล็อกถาวรกันเลยนะครับ แถมใส่ซิมได้ทุกเครือข่ายนะครับ รูปแบบการปลดล็อกนะครับของทางร้านนะครับ จะไม่ได้มีการแกะเครื่องแต่อย่างใดนะครับ เราจะใช้วิธีการ เสียบสาย ยู เอส บี เท่านั้นนะครับ หลังจากปลดล็อกแล้วนะครับ ก็จะทำให้ตัวเครื่องใส่ซิมได้ทุกเครือข่าย โดยปริยายนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเครื่องของท่านก็อาจจะใส่ได้แค่เครือข่ายเดิมนะครับ เอ เอส True Move หรือ ดี แท็ก นะครับ หลังจากปลดล็อกกับเราไปแล้วนะครับ ก็จะใส่ได้ทุกเครือข่ายนะครับ เดี๋ยวเรา เร่งสปีดวิดีโอนิดนึงนะครับ เพื่อไปดูผลลัพธ์ ตอนเครื่องเสร็จครับ ครับ หลังจากที่ตัวเครื่อง อ่ะ ด้านซ้ายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูการเข้าเมนูนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องด้านขวามือก็จะทำการปลดล็อกต่อนะครับ โดยการใส่สาย ยู เอส บี ยู เอส บี นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ส่วนตัวด้านซ้ายเดี๋ยวหลังจากเราทำการปลดล็อกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเข้าเมนูปกตินะครับ พร้อมตับพร้อมกับต่อ Wi-Fi นะครับ หรืออินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับระบบเซิร์ฟเวอร์ของ vivo นะครับ ดูว่าตัวเครื่องมันจะล็อกอีกหรือเปล่านะครับ สำหรับตัวด้านขวาตอนนี้ก็กำลังรันโปรแกรมอยู่นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เราทิ้ง Facebook ไว้ให้นะครับ รวมไปถึง เบอร์โทรศัพท์นะครับ และ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์เช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ vivo วาย สิบสอง วาย สิบห้า วาย สิบเจ็ด นะครับ หรือและ วาย สิบเอ็ด นะครับ สำหรับท่านใดที่ติดล็อกนะครับ ลองโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้เลยว่าตัวเครื่องนะครับของท่านนะครับ ติดล็อกแบบไหนนะครับ ส่งภาพให้ทางร้านดูก็ได้นะครับ ปรึกษาก่อนนะครับ จะได้ฟันธงให้ได้ว่านะครับ ตัวเครื่องของท่านทำอะไรได้บ้างนะครับ หรือปลดล็อกในรูปแบบใดได้บ้างนะครับโอเคครับ ตอนนี้ตัวเครื่องด้านขวาก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องนะครับ สำหรับท่านใดที่จะเข้ามาปลดล็อกกับทางร้านนะครับ ก็รอได้เลยนะครับ ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ ปลดล็อกออนไลน์ใส่ซิมได้ทุกเครือข่ายนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยทั้ง Facebook ของร้านและเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ สามารถพิมพ์เบอร์โทรศัพท์นะครับ เข้าไปที่ Google นะครับ เพื่อสอบถามข้อมูลนะครับ ทาง Google นะครับ หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook ของร้านนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์เข้าไปใน Google ก็จะเจอข้อมูลของร้านทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ Facebook ของร้านนะครับ แล้วก็แผนที่และที่อยู่นะครับ ก็จะเจอทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับพิมพ์สำหรับท่านใดที่พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของร้านนะครับ เข้าไปใน Google นะครับ ก็เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ ทักเข้ามาติดต่อสอบถามกับทางร้านได้เลยนะครับ สังเกตได้ว่าตัวเครื่องด้านซ้ายนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ต่อ Wi-Fi แล้ว เดี๋ยวเรามารอเครื่องด้านขวานะครับว่าจะเปิดใช้งานได้ปกติเหมือนกันหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ vivo วาย สิบห้า นะครับ ตัวนี้สีแดงนะครับ สำหรับ สาม รุ่นอย่างที่พี่บอกนะครับ vivo วาย สิบสอง วาย สิบห้า และ วาย สิบเจ็ด นะครับ จะใช้เมนบอร์ดนะครับ โมเดลตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ จะเป็นเมนบอร์ด เคสหลังนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆของเครื่องทุกอย่างเลยนะครับ เหมือนกันหมดนะครับ สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตัวเครื่องนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่ไม่ผลิตในรุ่นเดียวกันนะครับ โอเค เครื่องด้านขวาก็เสร็จเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเข้าเมนูหลักเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปดูว่าตัวเครื่องสามารถใช้งานได้จริงนะครับ ต่อ Wi-Fi นะครับ ตัวด้านซ้ายนี่ก็ต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สังเกตได้ว่าตอนนี้ไม่ถูกล็อกแล้วนะครับ รูปแบบของการล็อกนะครับของ vivo นะครับ จะเป็นการลูกเป็นการล็อกแบบออนไลน์นะครับ ตัวเครื่องเขาจะฝังตัวโปรแกรมนะครับ ที่เรียกได้ว่า เอ็ม ดี เอ็ม นะครับ เอาไว้เชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ของบริษัท vivo นะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบว่าตัวเครื่องนี้นะครับ หมายเลข อี เอ็ม ไอ นี้นะครับ ทำการเชื่อมต่อกับ บริษัท vivo อยู่นะครับ แล้ว vivo ก็จะสามารถเข้ามาควบคุมเครื่องเราได้นะครับ เพื่อที่จะดูพฤติกรรมการชำระของเรานะครับ สำหรับเครื่องใดที่ไม่ชำระปุ๊บนะครับ ทางบริษัท vivo เขาก็จะยิงคำสั่งล็อกเครื่องนะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องขึ้นหน้าล็อกเหมือนดังต้นคลิปนะครับ เพื่อที่จะให้เราไม่สามารถใช้งานได้นะครับ แต่โปรแกรมของเรานะครับทำการคัดนะครับ หรือตัดในส่วนของการยิงโปรแกรมเข้ามาออกนะครับ ทาง vivo ก็เลยทำการตรวจสอบตัวเครื่องของเราไม่ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องของเราไม่มีโปรแกรมในการยิงโปรแกรมเข้ามาแล้วนะครับ หรือว่าไม่สามารถตรวจสอบเครื่องของเราได้นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเราไม่มีโปรแกรมการตรวจสอบ โอเค นี่ก็เป็น vivo อ่า วาย สิบสอง นะครับ น่าจะ สิบสอง นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ส่งกลับ ส่งกลับภูมิลำเนาได้เลย ตัวเครื่องทั้งสองเครื่องเห็นไหมครับว่าเหมือนกันแต่แตกต่างกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าท่านใดที่สนใจจะปลดล็อก ก็ทัก inbox มาที่เพจ Facebook ใต้คลิปวิดีโอได้เลย หรือเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ครับ วันนี้วันที่ สิบแปด นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับคลิป vivo y สิบสอง เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ